Don't stop.
ด้วยนะคะ signature ของคันนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวไฟ Mustang นะคะ ซึ่งไฟ Mustang คันนี้นะคะจะเป็นไฟแบบ Red Eye นะคะ หรือว่า Devil Eye นะคะ จะเป็นตาไฟสีแดงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะเป็นไฟ Blue Eye Green Eye นะคะ หรือว่า Red Eye นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟที่สลับสามขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟ daytime แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสตาร์ทรถปกตินะคะ ไฟตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าไฟ daytime running light นะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้นะคะดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้รถคันนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
Don't stop. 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 Don't.
การตกแต่งสไตล์นี้นะคะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะลูกค้าก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะก็มีให้เลือกมากมายนะคะยังไงโทรเข้ามาสอบถามแนนได้นะคะแนนทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะจะได้ชุดตกแต่งที่สวยงามนะคะมาพร้อมกับตัวรถที่แบบว่าความคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับแต่งของคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นชุด F150 นะคะต้องบอกว่าเป็น F150 ทรง Spider นะคะความแตกต่างนะคะระหว่าง F150 กับ F150 Spider นะคะเราดูจากตรงนี้ค่ะ signature ของเขาคือจะเป็นตัวไฟตัว C นะคะถ้าเป็น F150 Spider นะคะจะเป็นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กระจังนะคะจะเป็นกระจังแบบใหญ่แบบนี้นะคะแบบยาวนะคะเต็มซุ้มแบบเต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวหนังสือนะคะสีดำขาวๆนะคะแล้วก็ไฟนะคะจะเป็นไฟสามดวงเล็กๆแบบนี้นะคะถ้าเป็น F150 Spider นะคะจะเป็นไฟเล็กๆแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนกันชนด้านหน้าให้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะอันนี้คือจะเป็น signature ของเขาเลยนะคะต้องบอกว่าคันนี้นะคะแต่งเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะต่อมานะคะก็จะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนมารีวิวรถรุ่นที่หาค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าเราหาได้นะคะ นั่นก็คือรุ่น Cab นะคะ XLT ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ คันนี้นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ บอกเลยนะคะว่าอาจจะหายากนะคะ แต่ว่าเราหาได้นะคะ มาที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ เราหาได้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีการตกแต่งสไตล์ไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจการตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากสอบถามนะคะโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรมาหาแนนได้นะคะ ที่เบอร์ 0811729482 นะคะ แล้วก็ พิมพ์นะคะ @ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะติดต่อแนนได้ทุกช่องทางเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แนนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ พร้อมกับจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ มั่นใจปลอดภัย 100% นะคะ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถย้อนไปดูคลิปแนนนะคะ ในตลอด 3 ปีที่แนนทำมานะคะ ลูกค้าของแนนนะคะ ก็เป็นการจองออนไลน์แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็คือมั่นใจนะคะ แล้วก็ ปลอดภัย 100% นะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งของคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นชุด F150 นะคะ ต้องบอกว่าเป็น F150 ทรง Spider นะคะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่าง F150 กับ F150 Spider นะคะ เราดูจากตรงนี้ค่ะ signature ของเขาคือจะเป็นตัวไฟตัว C นะคะ ถ้าเป็น F150 Spider นะคะ จะเป็นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังนะคะ จะเป็นกระจังแบบใหญ่แบบนี้นะคะ แบบยาวนะคะ เต็มซุ้มแบบเต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวหนังสือนะคะ สีดำขอบขาวนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ จะเป็นไฟ 3 ดวงเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น F150 Spider นะคะ จะเป็นไฟเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนกันชนด้านหน้าให้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะ อันนี้คือจะเป็น signature ของเขาเลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะแต่งเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีดำด้านสลับกับสีขาวนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีตัวรถนะคะ ตรงนี้เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ แบบเตี้ยนะคะแล้วก็ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะมีชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ signature ของคันนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวไฟมัสแตงนะคะ ซึ่งไฟมัสแตงคันนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบ Red Eye นะคะ หรือว่า Devil Eye นะคะ จะเป็นตาไฟสีแดงนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นไฟ Blue Eye Green Eye นะคะ หรือว่า Red Eye นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟครีบฉลาม 3 ครีบแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟ Daytime แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสตาร์ทรถปกตินะคะ ไฟตัวนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าไฟ Daytime Running Light นะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้รถคันนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะคันนี้นะคะต้องบอกว่าแม็กนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นลายมาเวลนะคะ เป็นลายมาเวลคลิปเงินนะคะ ซึ่งแม็กคันนี้นะคะจะเป็นของ Cosmic นะคะ Devil Image นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะของ Cosmic Devil Image นะคะ แต่ว่าเป็นลายมาเวลคลิปเงินนะคะ ยางจะเป็นยาง Maxxis 700 นะคะ ซึ่งจะเป็นยาง All Terrain นะคะ ซีรีส์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ต้องบอกว่าเป็นยางขอบ 16 นะคะ แต่ว่าเข้ากับซุ้มล้อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ ยาง All Terrain ก็จะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ต่อมานะคะซุ้มล้อนะคะก็มาพร้อมกับชุด F150 Spider นะคะ ส่วนไฟด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นไฟ ที่กระจกไฟเลี้ยวนะคะ แบบนี้นะคะ มีสเต็ปด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมาพร้อมตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ รุ่น XLT นะคะ ต่อมาค่ะก็จะมาเป็นชุดของครอบนะคะ เบ้ารองมือนะคะ แล้วก็กันสาดติดให้ 4 ชิ้นเลยนะคะราวหลังคานะคะ เป็น Wildtrak นะคะ สีดำด้านนะคะ ฟิล์มนะคะแนนติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมเลยนะคะ รับประกัน 10 ปีเต็มค่ะสำหรับลูกค้าแนนนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านในนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แนนทำให้นะคะเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สีดำด้ายแดงนะคะ เดินตะเข็บคู่นะคะ พร้อมกับทำแผงประตูให้ด้วยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะจะอัปเกรดนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ ซึ่งจะ เชื่อมต่อนะคะ Hotspot Wi-Fi นะคะทำให้เราสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะคะ พร้อมกับเวลาที่เปิดประตูนะคะ สถานะประตูก็จะโชว์ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดแอร์นะคะ สถานะแอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะมีนะคะกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ผ่านที่หน้าจอเหมือนกันค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็ LIM ด้วยนะคะ ระบบเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ กระจกประตูนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะบานคนขับนะคะ ก็จะเป็นออโต้ด้วยนะคะ กดทีเดียวนะคะ ขึ้นลงได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ Outlander นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ 4 wheel drive นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะชัสซีของ Ford นะคะ จะขึ้นรูปนะคะ มาแบบอย่างใหญ่อย่างยาวนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะทำให้เรารองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตันนะคะ หรือว่า 1,300 กิโลเลยทีเดียวค่ะ กระบะ liner นะคะ ก็เป็นกระบะ liner ของ Ford นะคะ ส่วนลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นลายแบบไหนนะคะ นั่นมีให้เลือกมากมายเลยนะคะประมาณ100กว่าลายเลยนะคะ ต่อมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นชุดครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ Outlander นะคะ ก็ใส่ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับห่วงลากรถนะคะ แล้วก็ลูกบอลลากเรือนะคะ มาพร้อมกับไฟถอยนะคะ ที่เป็น LED นะคะ แล้วก็ ชุดเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบ้ารองมือนะคะ ปลายดาบนะคะ ด้านท้ายติดให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะคันนี้นะคะ ครบครันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจการตกแต่งสไตล์นี้นะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะ ลูกค้าก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ยังไงโทรเข้ามาสอบถามแนนได้นะคะแนนทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ จะได้ชุดตกแต่งที่สวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่แบบว่าความคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับเจ้าแคปนะคะ XLT เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ คันสีขาวคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าหายากนะคะ แต่ว่าเราหาได้นะคะที่สาขาฟอร์ดพระประแดงค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't.
Don't stop. Don't stop. Don't.
เป็นแบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นลายมาเวลนะคะเป็นลายมาเวลคลิปเงินนะคะซึ่งแบบคันนี้นะคะจะเป็นของ Cosmic นะคะ Devil Image นะคะซึ่งคันนี้ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะของ Cosmic Devil Image นะคะแต่ว่าเป็นลายมาเวลคลิปเงินนะคะยางจะเป็นยาง Maxxis 700นะคะซึ่งเป็นยาง all terrain นะคะที่คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะต้องบอกว่าเป็นยางขอบ 16 นะคะแต่ว่าเข้ากับซุ้มล้อมากๆเลยนะคะแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะยาง all terrain ก็จะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยค่ะต่อมาแล้วก็ด้านข้างด้านในนะคะเรามาดูกันเลยค่ะแนนทำให้นะคะเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สีดำด้ายแดงนะคะเป็นตะเข็บคู่นะคะพร้อมกับทำแผงประตูให้ด้วยค่ะส่วนหน้าจอนะคะจะอัปเกรดนะคะเป็นหน้าจอ Android นะคะซึ่งจะเชื่อมต่อนะคะ Hotspot Wi-Fi นะคะทำให้เราสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะคะพร้อมกับเวลาที่เปิดประตูนะคะสถานะประตูก็จะโชว์ด้วยนะคะแล้วก็เวลาเปิดแอร์นะคะสถานะแอร์ก็จะโชว์ที่หน้าจอด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะมีนะคะกล้องบันทึกหน้ารถนะคะกล้องถอยหลังนะคะผ่านที่หน้าจอเหมือนกันค่ะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะแล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะคะแล้วก็ LIM ด้วยนะคะระบบเยอะมากๆเลยค่ะต่อมานะคะก็จะมานะคะก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ Outlander นะคะซึ่งเป็นแบบ 4 wheel drive นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะชัสซีของ Ford นะคะ เหล็กนะคะ Outlander นะคะก็ใส่ให้ด้วยนะคะพร้อมกับห่วงลากรถนะคะแล้วก็ลูกบอลลากเรือนะคะมาพร้อมกับไฟถอยนะคะที่เป็น LED นะคะแล้วก็ชุดเซ็นเซอร์ถอยนะคะมาพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็เป็นเบ้ารองมือนะคะปลายดาบนะคะด้านท้ายติดให้ด้วยนะคะเห็นไหมคะคันนี้นะคะครบครันมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีการตกแต่งสไตล์ไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์พรีเมียมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจการตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากสอบถามนะคะโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรมาหาแนนได้นะคะ ที่เบอร์ 0811729482 นะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะ @ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะติดต่อแนนได้ทุกช่องทางเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แนนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะแนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ พร้อมกับจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ มั่นใจปลอดภัย 100%นะคะ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถย้อนไปดูคลิปแนนนะคะ ในตลอด 3 ปีที่แนนทำมานะคะ ลูกค้าของแนนนะคะ ก็เป็นการจองออนไลน์แทบจะทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็คือมั่นใจนะคะ แล้วก็ ปลอดภัย 100%นะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับคลิปนี้นะคะ แนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับเจ้าแคปนะคะ XLT เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ คันสีขาวคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าหายากนะคะ แต่ว่าเราหาได้นะคะที่สาขาฟอร์ดพระประแดงค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย